สวัสดีค่ะทุกคน แมวเยอรมนีนะคะ วันนี้นะคะแมวชวนทุกคนทำเมนูของหวานกันบ้างค่ะ วันนี้นะคะแมวอยากกินบัวลอยนะคะ แมวเลยจะชวนทุกคนทำบัวลอยมันหวานไข่หวานค่ะ จะทำกันยังไงเราก็ไปเข้าครัวด้วยกันเลยค่ะทุกคน ก่อนอื่นนะคะ เราก็มีมันที่ต้มแล้วนะคะ แล้วเรานำมาบดนะคะ มันหวานนะคะ แล้วก็แมวก็จะใช้แป้งทำขนมนะคะ เป็นแป้งถั่วเขียวค่ะทุกคน แล้วก็มีกะทิสำเร็จรูปค่ะทุกคน ไข่ไก่ค่ะ แมวใช้สี่ฟองนะคะทุกคน น้ำตาลปึกค่ะ แล้วก็น้ำเปล่านะคะทุกคน ก่อนอื่นนะคะ แมวก็จะนำมันหวานที่บดแล้วนะคะ มาใส่กับแป้งขนมของเรานะคะ แป้งถั่วเขียวนะคะ แล้วแมวก็จะขยำให้เขาเข้ากันนะคะ คือตัวแป้งกับตัวมันนะคะ ขยำให้เขาเข้ากันเลยค่ะทุกคน เราขยำให้เขาเข้ากันเหมือนกับเราปั้นดินเหนียวเลยค่ะทุกคน ความรู้สึกของเรานะคะ ให้เรารู้สึกเหมือนเราปั้นดินเหนียวเลยค่ะทุกคน แล้วก็อย่าให้มันเยอะเกินไปนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะใส่น้ำนิดนึงนะคะ เพื่อที่ว่าเขาจะได้เข้ากันได้ดีขึ้นค่ะ ตอนนี้เราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็มาเตรียมถาดกันค่ะ ถาดเนี่ยนะคะ ก็จะใส่แป้งโรยแป้งไว้นะคะ เพื่อที่ว่าเวลาปั้นนะคะ ปั้นลูกบัวลอยของเรานะคะ เขาจะได้ไม่ติดกับถาดนะคะทุกคน นี่นะคะ ปั้นเป็นลูกเล็กๆก็พอนะคะ บางลูกของแมวก็ยังใหญ่อยู่เลยนะคะ ปั้นเสร็จแล้วก็พักทิ้งไว้บนถาดเลยค่ะทุกคน ระหว่างนี้นะคะ เราก็ต้มน้ำให้เดือดเลยนะคะ เพื่อที่จะเตรียมต้ม ลูกบัวลอยของเราให้เขาสุกนะคะ น้ำที่แมวตั้งนะคะ ก็คือเดือดแล้วนะคะ แล้วแมวก็ค่อยๆใส่ลูกบัวลอยลงไปเลยค่ะทุกคน ถ้าสมมติเขาเริ่มเดือดนะคะ เขาก็จะสุกลอยขึ้นมาให้เราเลยค่ะทุกคน พอเขาเดือดได้สัก สามถึงสี่ นาทีนะคะ เราก็เตรียมตักออกได้แล้วนะคะ เราไม่ต้องทิ้งเขาไว้นานนะคะ เพราะว่าไม่งั้นเขาจะยุ่ยเกินไปนะคะ เราก็จะเอาเขามาพักไว้ในน้ำเย็นนะคะทุกคน เพื่อที่ว่าลูกบัวลอยของเราจะได้หนึบนะคะ แล้วก็มีสีสันที่สวยงามค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ เราก็ปล่อยบัวลอยให้ลอยอยู่ในน้ำเย็นนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ เราก็มาเตรียมทำน้ำกะทิกันค่ะทุกคนกับไข่หวานนะคะ ตอนนี้นะคะในน้ำกะทินะคะ เราก็จะ เคี่ยวไปเรื่อยๆก่อนเลยนะคะ ให้น้ำกะทิเดือดนะคะทุกคน พอน้ำกะทิเดือดนะคะ เราก็สามารถนำบัวลอยที่เราแช่ไว้ในน้ำนะคะ มาลอยใส่ในน้ำกะทิได้เลยค่ะทุกคน ในการปรุงรสชาตินะคะ บางคนเขาก็จะปรุงก่อนที่จะใส่ลูกบัวลอยนะคะ กับน้ำกะทินะคะ แต่ตัวแมวเองนะคะ แมวปรุงทีหลังนะคะ ไม่ว่าจะใส่น้ำตาลหรือว่าเกลือนะคะ แมวจะปรุงหลังจากที่น้ำกะทิเดือดอีกรอบหนึ่งแล้วนะคะ ทุกคน ตอนนี้นะคะ แมวก็นำน้ำตาลปึกมาใส่นะคะ แล้วก็เกลือนิดหน่อยนะคะ พอเขาเดือดได้ดีขึ้นนะคะ แมวก็ใส่ไข่ลงไปเลยค่ะทุกคน รอให้ไข่สุก บัวลอยไข่หวาน มันหวานของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน แล้วแมวจะเติมน้ำเปล่าแค่นิดหน่อยนะเองนะคะ เพราะว่าน้ำกะทิของเราเต็มหม้ออยู่แล้วนะคะ แมวจะไม่ชอบความที่น้ำมันเยอะเกินไปนะคะ แมวจะชอบแบบข้นๆนะคะทุกคน สูตรก็ไม่ตายตัวนะคะทุกคน ปรับได้นะคะ แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะคะทุกคน ก็ลองไปทำกินกันได้นะคะทุกคนในสูตรนี้นะคะ สีสันดูดีมากเลยนะคะ สีมันหวานของเรานะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาชิมกันเลยค่ะว่าบัวลอยมันหวานไข่หวานของเราจะเป็นยังไงนะคะทุกคน
เดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะว่าบัวลอยเอ่อมันหวานเราจะเป็นยังไงบ้างนะคะทุกคน อืม เขาจะมีความหนึบนะคะ ของแป้งขนมนะคะ แต่แป้งที่แมวใช้คือแป้งขนมนะคะทุกคนทำจากแป้งถั่ว แป้งถั่วเขียวค่ะ แต่อร่อยนะคะ เพราะว่า แมวหาแป้งข้าวเหนียวไม่ได้นะคะทุกคน อืม สำหรับแมวผ่านค่ะ อร่อยค่ะ อืม เนี่ยนะคะ หนึบๆนะ อืม
ก็ไปลองทำกินกันได้นะคะทุกคนในสูตรนี้นะคะ แม้หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะ ถ้าคุณชอบคลิปนี้นะคะ แม่ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแมวด้วยนะคะ แล้วยังไงเราก็เข้าครัวกันใหม่ในคราวหน้านะคะทุกคน ยังไงก็เจอกันค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ บ๊ายบาย